สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเสียงแจ้งเตือนในแอป Shopee โดยเป็นการแยกเสียงแจ้งเตือนของฝั่งผู้ซื้อและฝั่งผู้ขายนะคะ ซึ่งทุกวันนี้หมูก็ได้ทำการแยกเสียงแจ้งเตือนเป็น 2 ฝั่งก็คือฝั่งผู้ซื้อแล้วก็ฝั่งผู้ขายนะคะ ถามว่าข้อดีของการแยกเสียงแจ้งเตือนดียังไง ถ้ายกเป็นตัวอย่างของหมูเนาะสมมุติว่าถ้าเกิดเราอยู่ห่างไกลจากมือถือ แล้วเราได้ยินเสียงแจ้งเตือนของแอป Shopee เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเสียงเนี้ยเป็นเสียงของฝั่งผู้ซื้อหรือของฝั่งผู้ขาย ยกตัวอย่างถ้าเกิดเป็นฝั่งผู้ซื้อนะคะ จะเป็นเคสไหนได้บ้าง อย่างหมูถ้าเกิดอย่างหมู ถ้าหมูมีการซื้อสินค้าในแอป Shopee แล้วร้านค้านั้นอะส่งสินค้าให้กับเราแล้ว เราก็จะได้รับเลขพัสดุ เสียงแจ้งเตือนเนี่ยก็จะเป็นเสียงของฝั่งผู้ซื้อ หรือถ้าเกิดไรเดอร์นะคะ ได้ทำการส่งสินค้าให้หมูเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย สินค้าอยู่ที่บ้านแล้ว เราที่เป็นผู้ซื้อเนี่ยก็จะได้รับแจ้งเตือนใช่ไหมคะว่าเหมือนแบบทางขนส่งเนี่ยส่งของให้เราเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย อันนี้คือในฝั่งของผู้ซื้อ แต่ถ้าเกิดเป็นการแจ้งเตือนของฝั่งผู้ขายนะคะ เช่น เราส่งสินค้า คือหมูเป็นร้านค้าใช่ไหมคะ เราเนี่ยได้ทำการส่งสินค้าไปให้ลูกค้าแล้ว แล้วไรเดอร์เนี่ยส่งสินค้าให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเป็นการแจ้งเตือนฝั่งผู้ขายว่าสินค้าออเดอร์เนี้ยส่งถึงสินค้าส่งให้ลูกค้าสำเร็จแล้วก็คือสินค้าถูกจัดส่งสำเร็จแล้วนั่นเอง หรือลูกค้ามีการกดยอมรับสินค้านะคะ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนฝั่งผู้ขาย ลูกค้ามีการรีวิวสินค้าให้ร้านค้าเรา ก็จะเป็นการแจ้งเตือนฝั่งผู้ขายเช่นเดียวกัน ตรงนี้เราจะรู้เลยว่าเสียงแจ้งเตือนที่กำลังแจ้งเตือนเนี้ยเป็นของฝั่งผู้ซื้อหรือของฝั่งผู้ขายนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะตั้งค่าเสียงแจ้งเตือนแยกแบบนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย ให้เรานะคะเข้าไปที่เมนูฉันค่ะ แล้วก็คลิกไปที่รูปฟันเฟืองที่เป็นเมนูตั้งค่าได้เลยจ้า แล้วเลือกตั้งค่าการแจ้งเตือนค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นเลยนะคะว่าเขาแยกเลยว่าผู้ซื้อกับผู้ขาย เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ผู้ซื้อกันก่อนนะคะ ให้เราคลิกไปที่ หัวข้อการแจ้งเตือนบรรทัดแรกเลย ก็กดคลิกการแจ้งเตือน นะคะ ตรงนี้ทุกอย่างเปิดแถบเขียวหมดเลย แล้วก็บรรทัดที่ 2 ตรงหัวข้อเสียงแจ้งเตือนใช่ไหมคะ หมูเนี่ยได้ใช้เป็นเสียง Shopee Tone อยู่ ถ้าเกิดเราอยากเลือกเสียงหรือว่าอยากเปลี่ยนเสียง เราก็คลิกไปตรงเหมือนที่เป็นลูกศรด้านขวามือนะคะ เขาก็จะมีทั้งหมด 5 เสียงให้เราเลือก ซึ่งตรงนี้ฝั่งผู้ซื้อหมูจะเลือกเป็น Shopee Tone ก็แล้วกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนเสียงเราก็ กดเลือกเสียงติ๊กไปที่เสียงนั้นๆได้เลยเราตรงนี้เราก็สามารถกดฟังทีละเสียงได้เลยนะคะแต่ว่าตรงนี้หมูจะเรียกเป็น Shopee Tone สำหรับฝั่งผู้ซื้อจากนั้นพอหมูติ๊กถูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะพอเราเลือกเสียงเสร็จแล้วก็คือแค่เรากดติ๊กลงไปที่เสียงนั้นๆแค่นี้เขาก็จะขึ้นติ๊กถูกทางด้านขวามือแปลว่าเราเลือกเสียงเสร็จแล้วเรียบร้อยจากนั้นก็กดลูกศรเพื่อ back ออกมา ก็จะ back มาสู่หน้านี้ใช่ไหมคะเราก็จะไปที่ฝั่งผู้ขายกันต่อก็กดแจ้งเตือนของฝั่งผู้ขายได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเสียงแจ้งเตือนของฝั่งผู้ขายเนี่ยหมูเป็น Shopee Tone คือเป็นเสียงเดียวกับฝั่งผู้ซื้อเลยซึ่งเราจะเปลี่ยนเพราะเราต้องการที่จะแยกเสียงใช่ไหมคะเราก็คลิกไปตรงลูกศรขวามือเพราะว่าเราจะทำการเปลี่ยนเสียงกัน ตรงนี้นะคะฝั่งผู้ขายหมูจะเลือกเป็นทำนองดนตรีเราก็คลิกไปให้ขึ้นติ๊กถูกทางด้านฝั่งขวามือแปลว่าเราเลือกเสียงเสร็จแล้วเรียบร้อยจากนั้นก็กดปุ่ม back ออกมาเหมือนเดิม ตรงนี้นะคะก็จะเป็น แจ้งเตือนแบบทำนองดนตรี เพราะว่าผู้ซื้อเมื่อกี้เราเป็น Shopee Tone เนาะแค่นี้เราเป็นการแยกเสียงแจ้งเตือนเสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเราก็ back ออกมาอีกทีหนึ่งก็จะกลับสู่หน้าตั้งค่าการแจ้งเตือนเสร็จแล้วแค่นี้เลยแล้วเราก็ back ออกไปเพื่อกลับสู่ หน้าตั้งค่าหลักหรือว่าปิดออกจากแอปเลยก็ได้เพราะแค่นี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับวิธีการตั้งค่าเสียงการแจ้งเตือนแยกระหว่างเสียงผู้ซื้อแล้วก็เสียงฝั่งผู้ขายนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยต้องการจะแยกเสียงแจ้งเตือนแบบนี้ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะซึ่งหมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะคะถ้ามีอะไรดีๆจะมาอัปเดตมาแชร์ให้อีกนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ